ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ โพสต์เศร้าต้องเดินเพียงลำพังหลังได้เจอลูก และอดีตสามีศรรามไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ หลังจากมีข่าวออกมาว่าหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และภรรยาสาวติ๊กกนิษฐรินทร์เทพิทักษ์หรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์นั้นมีการหย่าร้างแถมเปลี่ยนนามสกุลกันแล้วจริงๆ ซึ่งหลังจากมีข่าวเมาท์มอยดังกล่าวออกมา ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีการชี้แจงอะไรกับข่าว ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ มีการออกมาไลฟ์สดร่วมกันบ้าง เหมือนจะเป็นการสยบข่าวลือไกลๆ จนกระทั่งทำเอาหลายคนถึงกับช็อกไปตามๆกัน เมื่อหนุ่มศรรามได้โชว์ใบหย่า และเกิดเรื่องราวขึ้นมากมายจนสุดท้าย หนุ่มศรรามก็ได้ unfollow ไอ จี อดีตภรรยาสาวติ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าทุกโพสต์ก่อนหน้านี้ สาวติ๊กจะแท็กชื่อใน ไอ จี ตลอดก็ตาม และไม่รู้เป็นเพราะการกระทำของเธอที่ปรากฏผ่านสื่อหรือไม่ ทำให้หนุ่มศรรามยากเกินจะรับไหวแล้ว ต่อมาหนุ่มศรรามก็ได้อัปเดตหนทางการเจอกันของลูกสาว น้องวีจิ และอดีตภรรยาติ๊กกนิษฐรินทร์ว่าเรื่องที่คุณติ๊กต้องการจะเจอลูกนั้น เบื้องต้นได้มีการนัดไว้เป็นวันนี้ โดยมีกำหนดให้เจอกันเดือนละสองครั้ง เป็นแบบไปเช้าเย็นกลับ ในสถานที่นัดเจอซึ่งเป็นทางฝั่งของคุณติ๊ก ได้นำเสนอมาซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษากับหน่วยงานของรัฐ และจากที่ตนตรวจสอบแล้วก็มองว่าเหมาะสมปลอดภัย พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังขอยืนยันกับสื่อมวลชน และแฟนคลับทุกท่านอีกครั้งว่า ตัวเองไม่ได้กีดกันให้อดีตภรรยาพบลูก ดังนั้นต่อให้อีกฝ่ายจะเคลียร์หนี้ไม่หมด ก็สามารถมาพบลูกได้ เพราะมองว่าเป็นผลดีต่อลูกที่ได้เจอแม่ ส่วนตัวแล้วไม่ได้รู้สึกเสียใจที่คนมองว่าตนเองเป็นคนกีดกันไม่ให้ทั้งคู่เจอกัน แต่ที่ออกมาพูดก็แค่อยากจะชี้แจงตามความเป็นจริง พร้อมกับเผยถึงเรื่องโรงเรียนน้องวีจิว่า ส่วนนี้อยู่ในความรับผิดชอบของตนแต่เพียงผู้เดียว ทั้งค่าเทอม ค่าเลี้ยงดู ทุกอย่างขอทำตามกำลังเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่จะย้ำถึงความสัมพันธ์ของตนกับอดีตภรรยาติ๊กกนิษฐรินทร์ว่ามันจบแล้ว ไม่มีทางย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ เพียงแค่ทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดเท่านั้น และเมื่อ ยี่สิบ ตุลาคม ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้โพสต์คลิปเมื่อได้เจอน้องวีจิ ซึ่งมีพี่เลี้ยงและหนุ่มศรรามเดินทางมาด้วย เป็นคลิปเล่นกับลูก หัวเราะลั่นอย่างมีความสุขทั้งแม่ทั้งลูก นอกจากนี้ยังมีคลิปป้อนน้ำให้น้องวีจิ โดยหนุ่มเป็นคนถ่ายให้ ซึ่งจะได้ยินหนุ่มเรียกติ๊กว่าแม่จ๋า เป็นคำที่ใช้เรียกอดีตภรรยา ซึ่งหลายคนไม่ได้ยินนานแล้ว ต่างคอมเมนต์บอกว่ารู้สึกอบอุ่นหัวใจเมื่อได้ยินคำนี้จากปากหนุ่มอีกครั้ง แต่ทว่าล่าสุดสาวติ๊กได้โพสต์ตัดพ้อว่า เดินทางชีวิตคือการเดินทาง อย่ากลัวที่จะต้องเดินลำพังนะคะ กนิษฐรินทร์เอ๋ย ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม อาทิ เดินทางด้วยกำลังใจจากวีจิและแฟนคลับ สู้ๆ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีกำลังใจส่งให้เยอะมาก รักไม่เปลี่ยนค่ะ